สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาส่งงานนะครับ ผมเป็นปรีโมรุ่นท็อป ดี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ built-in ในเรื่องของบลูทูธนะครับ เข้าไปในบอร์ดด้วยนะครับ ผมก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมีสายอากาศเล็กๆออกมานิดหนึ่งนะครับ ผมจะเป็นเสาขยาย ดี บี นะครับ ผมก็คือจะต่อมาจากตัวรับสัญญาณบลูทูธตรงนี้นะครับ ผมถ้าเราไม่ต่อสายสัญญาณเสาอากาศออกมาเนี่ยนะครับ เวลาเราใส่ใน control รถหรือว่าในกล่องนะครับ สัญญาณมันจะอับนะครับ มันจะได้ไม่ไกลนะครับ ก็คือพอเราปิดฝาเนี่ย ระยะประมาณนี้ก็จะหลุดแล้วนะครับผม เพราะว่ากล่องมันเป็นกล่องเหล็กนะครับ ทีเนี้ยถ้าอยากให้สัญญาณมันได้ไกลก็คือต้องเพิ่มเสาอากาศออกมา ไปด้านหลังขึ้นด้านบนหรือว่ามาด้านหน้าก็ได้นะครับผม ตอนนี้ผมเพิ่มออกมาเป็นด้านหน้านะครับ ก็ลอง test เสียงนิดหนึ่งเนี่ยจะดูว่าด้านด้านเนี้ยผมไม่ได้ต่อ input เลยนะ ก็คือจะใช้เป็นสัญญาณบลูทูธนะครับผมที่ built-in อยู่ข้างในเลยนะครับอ่ะรบกวนใส่หูฟ้าอ่ารบกวนลูกค้าใส่หูฟังนิดหนึ่งนะครับ
มันล้นปลี ลองฟังและตะนองหา
อันนี้คือตั้งแฟลชเลยนะ
โอ้โหมันแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากัน
เครื่องนี้นะครับที่ปล่อยสัญญาณนะ
บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้
อันนี้คือความถี่นุ่มสุดนะครับ
ไหม ลองให้โอกาส ฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ ด้วยเกียรติของผู้ชายคนนี้
อันนี้คือเบสเน้นหัวนะครับ หัวจะออกแน่นๆนะครับ แล้วก็จะดึงเบสสายให้ชัดขึ้นนะครับ
รอสิ เหมือนมีอะไรแปลกๆที่ลองเดินเข้ามาแค่แค่
เราไม่ชอบ เบสประมาณนั้นก็
ได้ยินไหมไรบางมา
กลับมานุ่มๆแน่นๆเหมือนเดิมนะครับ
และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้
เสียงกลางแหลมดูนะ
ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มี มันล้น ปลี ลองฟังและแต่น้องหา โอ้โหมันแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้
นะครับ
ที่มันดังเป็น
ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหา preamp นะครับผมแนวเสียงประมาณนี้นะครับแนว เอส คิว แอล ก็คือเน้นทางฟังชัดเน้นรายละเอียดนะครับผมเบสนุ่มๆแน่นๆปรับนุ่มปรับแข็งได้รายละเอียดแบบครบๆแบบนี้เลยนะครับผมงบจบที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแบบไม่มีบลูทูธนะถ้ามีบลูทูธก็จะบวกเพิ่มอยู่อีกเจ็ดร้อยบาทนะครับผมตรงนี้ผมมีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับนะตอนนี้ของยังพอมีพร้อมส่งอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวของล็อตหน้าก็จะเป็นเดือนหน้าเลยนะครับนะล็อตนี้ยังมีของพร้อมส่งอยู่นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลูกค้าที่รับชมผมช่องทางไหนก็ทักมาทางช่องทางนั้นได้เลยนะครับนะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ